เมตร ในรถ มีอะไรบ้างเนี่ย เบอร์เกอร์ธรรมดา Economy Business อ๋อ Business เป็นสองชั้นนะ
ตอนนี้เรายังไม่ทำเบคอนนะครับ ยังทำเบคอนไม่ได้ทำไม่ทัน
ยังทำเบคอนไม่ได้ โอเค
มีแต่ธรรมดาขอโทษมีแต่ธรรมดากับใส่ชีสนะครับ
ครับ
ครับ
อ้อหมู แล้วก็เนื้อ โอเค สองชั้น business ดีกว่า
Come
อืม
โอ้ตามเนื้อก็ได้ที่ เลย
Okay.
เนื้อ100บวก100บวก
120
120
210
บวก110นี่เป็น430 บาทครับ
ครับ
ชีสสี่อัน พี่ชื่ออะไรครับ
หมูห้าเนาะ
อะไรนะ
หมูห้า
ของคุณพีพีเป็นทั้งหมด520 บาทครับ
No, I no idea what you're talking about, mate. I can't
ขอบคุณครับ
speak. I'm not getting really dizzy. I'm starting to get close to fainting.
ครับ แป๊บนึงนะ ตอน นี้เราไม่ทำเบคอนต้องขอโทษด้วยนะทำไม่ทัน
I need good again.
ไม่มีเบคอนหรอ
ใช่ครับมีหนึ่งสองสามแล้วก็สี่
รอแป๊บนึงนะคะ ถือว่าค่ะ
หมูกรอบเนื้อหนึ่ง หมูกรอบเนื้อหนึ่งใส่ซอส ใส่ซอสอะไรบ้างครับ
ใส่มายองกับซอส
มีเนื้อหนึ่งหมูเท่าไหร่ท่าน
สองฮะ
With you เนื้อหนึ่งหมูเท่าไหร่
หมูสองทั้งหมดจะเป็น
เนื้อหนึ่งหมูสองโอเค
ทั้งหมดจะเป็น200 620 320 บาทครับ
หกเจ็ดเจ็ดชิ้น
320 320เลยครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
ม่วน
No one no.
สิน
ติ๋ม
I need some good
อ๋อสิน
fuck now.
เอาใส่ไข่ได้ทุกอันหมู
No, yeah, hold on. But one didn't have it.
มะเขือเทศ หมูว่าทั้งหมดห้านะ
No, it's time, มีสอง
ไม่ได้ทำยังไม่พอ
There's plenty of room to shift, make the room. I've got his beef on as well.
ทำมีเนื้อด้วยไง
มีเนื้อหนึ่ง กะเพรา Means I can cook and keep.
อย่าไปใกล้เตามากครับเดี๋ยวร้อน
This corner may pack. I'll give it to you separate.
อันนี้ผัก
ผักผัก I'll give you นี่มีผัก อันนี้ไม่ผัก
อันนี้ผัก
ปิดฝาแล้วกันราด
ก็อยู่ที่กัปตัน Corner Burgers and Kebabs นะครับ อันนี้แบบชั้น Business Class นะ คือเป็นสองชั้นนี่ดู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  ดูสองชั้น ดูสองชั้น อันนี้คือเนื้อสองชั้น มีเบอร์เกอร์หมูกับเบอร์เกอร์เนื้อนะครับนะคนทำเป็นชาวอเมริกันนะ ขาขาดทั้งสองข้างนะครับ ไม่ได้สอบถามว่าทำไมก็น่าจะผ่านสงครามมานะ โอ้ กินไงเนี่ย <laughs> กินแล้วต้องเลอะเทอะแน่นอน เพราะว่ามันใหญ่มาก ใหญ่กว่าปากเราเยอะ เหมือนกินอยู่ที่อเมริกาเลย สไตล์แบบ homemade มาลองแล้วครับ อยู่วงแหวนรามอินทราเข้ามาแถวๆ ไม่ได้ไปทางหมู่บ้านปัญญานะ มาทางพัดสอนจะอยู่ระหว่างพัดสอนวงแหวนกับมัทนาวงแหวนนะครับ อยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นไม่มีที่นั่งกินนะ ต้องซื้อมากินฮะในรถ โอเคครับ